Tiga.
ไปชมวิวที่ทุ่งนาเดี๋ยวพี่วีจะชมวิวกับอดีลาช่วงเย็นๆนะครับบรรยากาศดีมากวันนี้ใช่ไหมล่าง
Dua.
ใช่ไหม
Dua.
ใช่
Dua.
ไปกันปุ๊บป๋อ บรรยากาศวันนี้ดีมากดูสิบริเวณทุ่งนา บรรยากาศดีไหมอดีลัน บรรยากาศดีไหม
Jadi.
ดี สวัสดีครับวันนี้เราจะไปชมวิวชมวิวเลยเนี่ยอากาศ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 เดี๋ยวอย่างนี้
Ha. Wih. Tiga.
ไปชมวิวที่ทุ่งนาเดี๋ยวพี่วีจะชมวิวกับอดีลาช่วงเย็นๆนะครับบรรยากาศดีมากวันนี้ใช่ไหมล่าง
Dua.
ใช่ไหม
Dua.
ใช่
Dua.
ไปกันปุ๊บป๋อ บรรยากาศวันนี้ดีมากดูสิบริเวณทุ่งนา บรรยากาศดีไหมอดีลัน บรรยากาศดีไหม
Jadi.
ดี ไปชมวิวอัสสลามัสจารีจารี วันนี้มาชมวิวนะฮะก่อนที่จะเปิดบวชประมาณหกโมงเย็นนะฮะหกโมงกว่าๆก็มาชมวิวกับอดีลาพระเอกของเราใช่ไหมพระเอก
Hey.
เออ bye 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 เอออัสสลามัสจารีจารีคือวิจะบอกว่าช่วงเย็นนะบรรยากาศดีมากนะแบบเออวิชอบเหมือนกันนะพอพอถึงเวลาช่วงเย็นบรรยากาศแบบมันดีนะ แต่ถ้าช่วงแบบเออเที่ยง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 แบบเนี้ยแล้วก็แบบประมาณ ตีหนึ่งไอ้ไม่ใช่ตีหนึ่งบ่ายโมงบ่ายสองคือโคตรร้อนมากๆนะฮะพอช่วงเย็นแบบนี้อากาศดีใช่ไหมดิลัน
Dua.
อากาศไม่ร้อนอ๋อ
Dua. Dua.
อากาศไม่ร้อนแล้วก็แบบปังปุริเย่
Three.
ปังปุริเย่
Yeah.
ดูสิทุกคนบรรยากาศดีมากใช่ไหมดิลัน
Lima.
เราขึ้นรถ บี เอ็ม ราคายี่สามสิบสองล้านบาท
Lima.
น่ะ
Empat.
เข้าใจไหมที่ครูวิพูด
Lima.
ไม่
Nine.
อัสสลามัสจารีจารี Dah anak chalet.
Three.
Dah dah.
Ah.
Dah anak chalet ni.
Three.
Ah. Alamak. Wak wak wak. Alamak.
Lima.
Alamak. Alamak.
Lima.
Alamak. Jari jari. <laughs> Wih. Eh, yo ambil ambil anyok no.
Ya.
Oh, anu yo ambil kapal no. Ini gini sampai kereta ni. โอ้เต็มไปหมดเลยมาเอา ไปย่างให้แพะ เดี๋ยวไปกามิงเดี๋ยวไม่เมียกี่kereta no.
Ya.
เก็บนอกมุสิก่อนนะ
Sepuluh.
อ่าpelukนะ
Satu.
เสียงนะฮะไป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 เลย
Empat.
อ่ากดไลค์อ่ะกดไลค์กดแชร์
Empat. Tiga.
กด subscribe
Empat.
see you.